อายุน้อยร้อยล้านวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบ และไขข้อข้องใจเกี่ยวกับธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เพราะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา หลาย ๆ แบรนด์ทยอยปิดตัวเป็นจำนวนมาก จึงมีคำถามว่าวงการนี้จะยังอยู่รอดได้จริงหรือไม่ พบคำตอบจากผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมความงาม คุณเมย์ วาสนาอินทแสง กรรมการบริหารบริษัท Revomed Thailand โรงงานผลิตและนำเข้าเครื่องสำอางจากทั่วโลก ร่วมหาคำตอบกับอนาคตของวงการธุรกิจนี้ไปด้วยกันครับ
วันนี้ครับอายุน้อยร้อยล้าน episode พิเศษมากๆวันนี้ฮะจะมาไขความลับและข้อข้องใจเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเสริมและความงามฮะเพราะหลายคนมีคำถามว่า ห้า ปีที่ผ่านมานี้ ธุรกิจนี้จะรอดหรือจะร่วงครับเพราะหลายคนคงเข้าใจว่ายุคของพริตตี้ในการขายครีมได้หมดไปแล้ว หรือการขายของผ่านตัวแทนหรือ Single Level ก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันครับวันนี้ฮะผมเลยมีโอกาสเข้าพบนะฮะคุณเมย์ฮะเจ้าของ Revomed นะฮะผู้ผลิตให้กับแบรนด์มากกว่า สองพัน แบรนด์ และเป็นตัวจริงในวงการนี้มากๆฮะว่ากันว่าช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ Revomed นะฮะสามารถสร้างยอดขายภายใน หก เดือนถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท นั่นยังหมายความว่าธุรกิจนี้ยังคุ้มค่ากับการลงทุนฮะแต่จะจริงหรือไม่อย่างไร ธุรกิจนี้ความงามและอาหารเสริมยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ไปหาคำตอบกันครับ คุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องโอ้โห
โอ้ขอบคุณมากเลยวันนี้ขออนุญาตนะฮะขอความรู้เพราะหลายคนมีคำถามมากมายแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับธุรกิจความงามและเสริมอาหารยังมีโอกาสสำหรับพวกเราทุกคนอยู่ไหมครับ
ค่ะ สำหรับเมย์บอกได้เลยว่ามีโอกาสแน่นอนค่ะ
ครับ
ไปได้รอดได้ในเรื่องของสุขภาพและความงามมันมันเป็นความต้องการที่โตขึ้นโตขึ้นและตลาดปัจจุบันนะคะอัตราการเติบโตประมาณปีละ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังโตอยู่ค่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่ามันหมดยุคอะของบอกว่าการที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์การที่เป็นพริตตี้เนี่ยมาขายครีมหรือว่าการขายสินค้าผ่านตัวแทนเกือบจะหมดยุคผ่านยุคนี้ไปแล้วแล้วยังมีโอกาสอยู่จริงเหรอครับ
อ่า ค่ะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นสินค้าพวกไม่มีคุณภาพ
อืม
เจ้าของแบรนด์รวยคนเดียวพูดอย่างนี้ดีกว่าแบบสมมติระบบตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะเจ้าของแบรนด์รวยคนเดียวการตลาดแบบตีหัวเข้าบ้านสินค้าที่ฉาบฉวย
ครับ
หมดยุคแน่นอน
อืม
อันนั้นตายเลยพี่คือเราจะเห็นได้ว่าตัวจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอดในธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสินค้าดีมีคุณภาพและรู้จริงในตลาดนั้นๆคุณยังไปได้แน่นอน
อ๋อไม่ทราบว่าตอนนี้คุณเมย์อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบหกปีค่ะ
สามสิบหกปีอยู่ในวงการนี้ฮะเสริมอาหารและความงามมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ค่ะ ค่ะ สิบสามปี
ครับสำหรับแบรนด์
ใช่ค่ะ
Revomed แล้วครับ
Revomed เองจริงๆประมาณก่อตั้งห้าปีค่ะแต่ทำธุรกิจจริงๆสี่ปีค่ะ
อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ทั้งหมดกี่แบรนด์ครับ
ประมาณ สองพัน แบรนด์ค่ะพี่
สองพัน แบรนด์
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าปีนี้ฮะปีที่มีโควิดแบบนี้ยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อือฮึ ค่ะ ยอดขายถึงตอนนี้เนาะปีนี้สามร้อยห้าสิบล้านค่ะพี่ก้อง
ฮะ ปีนี้สามร้อยห้าสิบล้านฮะและคาดว่าปีนี้ฮะสองพันห้าร้อยสิบสามจะเป็นยอดขายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ห้าร้อยค่ะพี่เป้าเราใช่
ห้าร้อย ครับและมูลค่าทั้งหมดเนี่ยที่ผลิตให้หลายๆหลายๆร้อยหลายๆแบรนด์เนี่ยปีนี้คิดว่าจะเป็นส่วนในการผลักดันยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ของประเทศเราครับ
ค่ะ โอ้โหต้องบอกว่า น่าจะมากกว่า สามพัน ล้านนะ
สามพัน ล้านนะฮะ
หนูเชื่อว่าน่าจะมากกว่า สามพัน ล้าน
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะขออนุญาตพาไปดูนะฮะเพื่อเป็นให้ข้อมูลพวกเราแล้วกันนะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยทั้งแบรนด์ใหญ่แบรนด์เล็กเนี่ยจุดเริ่มต้นเขาเป็นยังไงและเขาขายยังไงกันบ้างขอพาไปดูได้ไหมนี่คือ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Hall of Fame ใช่ไหม
Hall of Fame ของเราใช่ค่ะ
อ่าครับครับ นี่แล้วเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะฮะขอเรียนถามนะฮะแบบว่าอย่างแบรนด์ที่เคยผลิตกับคุณเมย์เนี่ยจาก
ค่ะ ค่ะ
Revomed เนี่ยเอาแบบว่าเอาแบรนด์ใหญ่ๆเลยกันแบรนด์ดังๆเนี่ยผลิตเยอะไหมกับเรา
ค่ะ ค่ะ แบรนด์ใหญ่ๆดังๆที่พูดไปใครก็รู้จักน่าจะหลายๆคนน่าจะรับประทานอยู่ก็เดือนหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะหนึ่ง เอส เค ยู หมายถึงหนึ่ง product นะคะก็
ครับ
สองถึงสามแสน
สองถึงสามแสนกล่องต่อเดือน
กล่อง ใช่ค่ะ
นี่แค่ เอส เค ยู เดียวคือหนึ่ง Product
ถูกต้องหนึ่ง product ใช่
แล้วอย่างแบรนด์ใหญ่ๆนี่เขามีกี่ เอส เค ยู กี่ Product ครับ
ก็ประมาณ เจ็ด เอส เค ยู แปดเอส
อ๋อ
เค ยู
อ๋อ
ถ้าใหญ่มากๆเลยมีแบรนด์หนึ่งคือแบรนด์ที่ส่งออกทั่วโลกและขายที่กัมพูชามี สามสิบ เอส เค ยู ค่ะ
สามสิบเอ็ด เอส เค ยู
ใช่ค่ะ
คำว่าขายดีๆนี่คือเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามแสนกล่อง
ห้าแสนก็มี
สองถึงสามแสนแล้วก็ห้าแสนกล่องอ่ะขอหยิบตัวอย่างแบบว่าณช่วงนี้นะฮะที่เป็นตื่นเต้นตื่นเต้นกับพวกเราหน่อยครับ
จริง ค่ะ เอาตัวนี้แล้วกันค่ะตัวนี้แล้วกันค่ะ
อันนี้คือ
ตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของคุณหมอ
ครับ
ค่ะก็คือเป็นแบรนด์คุณหมอกลุ่มตลาดวิตามินสิวเกี่ยวกับกลุ่มลดสิว
ครับ
ออกมาช่วงโควิด สิบเก้า เพราะว่าคนก็มีกังวลเรื่องใส่แมสหน้ากากแล้วมีปัญหาเรื่องสิวเยอะอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบรนด์เนี้ย
ครับ อ่ะ
มาช่วงโควิดใช่ไหมพี่สามเดือนเดือนที่สามผลิต ห้าหมื่น กล่องค่ะ
อ๋อนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสิวยังมีความต้องการอยู่
ยังมีความต้องการอยู่เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นวิตามินเกี่ยวกับเรื่องของการลดสิว
อ่ะ
ใช่ก็คือลดได้ทั้งตัว
ก็คือตลาดนี้ตลาดของคนรุ่นใหม่หน่อยอ่ะอันนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าสวนกระแส
คือ
เพิ่มความอ้วน ฮะเพิ่มน้ำหนัก
เป็นไงครับ
ก็เป็นกลุ่มที่คนที่อยากจะมีบางคนเนี่ยบางทีผอมจนเกินไปกินยังไงฉันก็ไม่อ้วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ามันเป็น niche market
ขายไปเดือนละประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้องมี สามหมื่นถึงห้าหมื่นกระปุก
มีคนที่ต้องการบอกว่าอ๋อตัวแบ่บกำยำกำยำอ่าประมาณสามหมื่น
อ้วนอ่ะ ใช ใช่ค่ะใช่ใช่
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมก็คือว่าเวลาผลิตเนี่ยเสริมอาหารที่ต้องทานหรือว่าใช้กับผิวพรรณเนี่ยมันจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ทางนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะในมาตรฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี นะคะ ไอ เอส โอ เราก็มีพร้อมที่จะทำให้ลูกค้าสามารถส่งออกได้ทั่วโลก
อันไหนๆก็ไหนๆมาถึงที่ทั้งทีพาไปชมโรงงานได้ไหมอ่าจะได้ให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ก้อง ยินดีค่ะ
อ่ะไปดูโรงงานกันนะครับ
ค่ะ
และนี่คือหนึ่งในโรงงานของคุณเมย์
ค่ะ
คุณเมย์มีทั้งหมดกี่โรงอะครับ
ตอนนี้มีอยู่สองโรงงานค่ะแล้วก็กำลังจะก่อสร้างอยู่ค่ะที่โรงงานที่สามอยู่ด้านหลังค่ะ
ครับ ทำไมถึงต้องมีตั้งหลายโรงครับ
ก็ด้วยกำลังการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เราต้องขยายฐานการผลิตที่มากขึ้นค่ะอย่างโรงนี้ก็จะเน้นเป็นในเรื่องของทำตัวคอลลาเจนที่เป็นผงชงลงกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเป็นกลุ่มอาหารเสริมหลักๆที่นี่จะทำอาหารเสริม
ครับ ครับ
โรงที่หนึ่งก็จะเป็นเครื่องสำอาง ชั้นสองและชั้นหนึ่งจะเป็นอาหารเสริมค่ะ
ครับอย่างโรงนี้มีมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะก็ต้องมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ไอ เอส โอ นะคะ แล้วก็กำลังในเรื่องของฮาลาลค่ะ
ครับนี่คือเพื่อความยั่งยืนเราต้องมีทุกมาตรฐานอุตสาหกรรม
ถูกต้องค่ะมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ลูกค้าวางใจได้ในเรื่องของกระบวนการและมาตรฐานการผลิต
ครับ ขออนุญาตไปแอบดูได้ไหมแต่งตัวเรียบร้อยแล้วกว่าจะเข้ามาได้ยากมากเลย
ได้เลยค่ะได้ค่ะพี่ ค่ะ หลังจากกระบวนการที่เราอัดแคปซูลแล้วนะคะ ก็จะมาคัดเม็ดแล้วก็ขัดเม็ดนะคะ ตัวแคปซูล ต่อมาเนี่ยก็จะอยู่ใน process ที่เรานับเม็ดพอดีเขากำลังทำนับเม็ดพอดีนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่อง counting ค่ะ ก็คือเวลาเราบรรจุจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะบรรจุเอ่อ quality เนี่ยก็คือ สี่สิบห้า เม็ดต่อกระปุกเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการ double check อีกครั้งหนึ่งในการชั่งน้ำหนัก
ครับ
ถ้าน้ำหนักไม่ถึงก็จะ reject ออกไปแล้วก็ double double check อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่คือคำว่ามาตรฐานอย่างอย่างโรงงานปกติโรงงานแบบโรงงานหลังบ้านแล้วกันที่ไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็นับมือค่ะ
อ๋อแล้วเรามี
ก็จะนับมือ
แล้วอย่างโรงงานแบบล้ำๆแบบเราเนี่ยเรามีเครื่องอะไรที่คนอื่นเขาไม่มีครับ
ก็จะมีเป็นเครื่อง granulation fluid dry base ค่ะสำหรับทำประเภทสินค้าพวกผงเกาะกลุ่ม granulation แล้วก็การเคลือบผง coating ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
รวมถึงเครื่องลงกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะ ปกติโรงงานทั่วทั่วไปก็จะไม่ค่อยเซตในเรื่องของ can seaming เราก็จะมี can seaming ที่เป็น auto seaming เลยอะค่ะรวมถึง
ครับ
weight check up อย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งคุณจบแล้วกระบวนการแล้วติดสติกเกอร์แล้วอะค่ะ ก็จะมา double check ต่อ carton อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมุติน้ำหนักไม่ได้ก็จะ reject ออกไป
อ๋อนี่คือคำว่ามาตรฐานนี่คือว่าความปลอดภัย
ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมลองนึกนะฮะสิ่งที่เขาต้องกินเข้าไปเนี่ยแล้วเอามาใส่ในแคปซูลเนี่ยถ้าใช้คำว่าอะไรดีข้างในมันไม่เที่ยง
ค่ะ
อ่าข้างในมันไม่มาตรฐานทุกเม็ดก็จะไม่มีความสม่ำเสมอ
ใช่ คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่กระบวนการแรกก็คือการนำเข้าวัตถุดิบ แม้เราจะมี ซี โอ เอ จากบริษัทต่างประเทศแล้ว เรายังทดสอบในเรื่องของ raw material ว่ามีสารปนเปื้อนหรือไม่ หลังจากผ่านไป สี่สิบแปด ชั่วโมง เราถึงจะเข้ามาสู่ในกระบวนการชั่งตวงแล้วก็ผลิตค่ะ
ครับ ครับให้ขอความมั่นใจอีกครั้งฮะว่าทุกอย่างของ
อ่า
REVOMED อันนี้นี่คือปลอดภัยมาตรฐานได้
เช็คแล้วเช็คอีก ถูกต้องค่ะแน่นอนค่ะ
ฮะ
แล้วก็เราอบรมพนักงานเสมอค่ะว่าทุกสินค้าที่เราทำคุณต้องระลึกเสมอว่าคุณกินเองได้ คุณมั่นใจในการกินเอง พี่น้องคุณกิน พ่อแม่คุณกิน
ครับ
คุณต้องคิดเสมอว่าคุณทำให้กับคนในครอบครัวคุณกิน ดังนั้นจะต้องให้ระมัดระวังแล้วก็ค่อนข้างคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพมากๆค่ะ
ครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยนอกจากเครื่องจักรแล้วเนี่ยเราก็ส่งผ่านภายใต้บุคลากรและก็ทีมงานของเราความให้ความสำคัญกับบุคลากรและทีมงานของเรานี่มากขนาดไหนสำหรับ
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะพี่ ใช่ค่ะ
REVOMED ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าสำหรับพนักงานเนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆนะคะ เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ เราดูแลพนักงานรวมถึงเอาเรื่องแง่ในแง่ลูกค้าเนี่ยเรามองเป็น partner เสมอทำไมถึงบอกว่าเรามองเป็น partner พนักงานทุกคนในนี้ค่ะ ก็คือทุกครั้งที่เขาบรรจุผลิตอะพี่หนูจะมีเขาเรียกว่าค่าแพ็คค่ะเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ในค่า packing ให้เขาทุกทุกทุกชิ้น
ครับ
เขาไม่ได้มีแต่ค่าเงินเดือนแล้วก็ โอ ที แต่เขาจะมีค่า packing ด้วย ในขณะเดียวกันมีพนักงานที่ทำผลงานได้ดี มี performance ที่ดี เราจะมี profit sharing ให้เขาด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราจะมีการที่จะอบรมพนักงานอย่างสม่ำเสมอ สวัสดิการสุขภาพ เพราะว่าเราว่ามันเป็น แรงแรกแรกในการที่จะไปส่งมอบสินค้าค่ะเขาเป็นแรงสำคัญที่จะผลักดันให้องค์กรเราไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะกับพนักงาน
ครับ แล้วในแง่ของลูกค้าล่ะครับเราพร้อมจะเดินเคียงข้างกับลูกค้าของ
ค่ะ
REVOMED มากขนาดไหนครับ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะพี่ก้อง motto บริษัทเลยค่ะมากกว่ารับจ้างผลิตเพราะเราคือคู่คิดของธุรกิจคุณอันเนี้ยคือสิ่งที่เราทำได้จริงๆเราคือคู่คิดเขาในทุกๆด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่คิด concept เราไม่เคยบอกว่าปัญหาจะไม่มีไม่มีพี่ถ้าพูดไปก็คือโกหกอะ แต่ในความเป็นจริงเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเราพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขจับมือกันแก้ไขไม่เคยหนีปัญหาแล้วก็ค่อยๆที่จะปรับปรุงพัฒนาไปด้วยกันเราคือคู่คิดในทุกมิติของเขาเขาขายไม่ได้เราช่วยกันยังไงเรามาช่วยเขาให้เขาขายสินค้าได้ยังไงช่วยกระจายกะออกในประเทศต่างประเทศอย่างไรอันเนี้ยเรามองว่าเมื่อเราเมื่อเรามองว่าเราเป็นคู่คิดของธุรกิจคุณเราเป็น one stop solution อย่างนั้นเราต้องทำให้ได้อย่างนั้นจริงๆค่ะนี่คือสิ่งที่เราทำกับลูกค้ามาเสมอจึงมีลูกค้าที่บอกต่อและบอกซ้ำนะคะในแง่ของ REVOMED ต้องบอกว่าโตมาจากคำว่า word of mouth จริงๆค่ะพี่ก้อง
ครับนี่คือเรียนรู้เรื่องของโรงงานเรียนรู้เรื่องของ service ของ
ค่ะ
REVOMED ไปแล้วต่อไปขออนุญาตเรียนรู้วิสัยทัศน์และที่มาของคุณเมย์ได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะพี่ก้องค่ะ
อ่าเราไปข้างบนดีกว่าเราได้ถอดหน้ากากได้
ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
การเดินทางจากชีวิตที่ไม่มีต้นทุน สู่รายได้หลายร้อยล้าน กว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างคุณเมย์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยครับ
คุณยังคงอยู่กับรายการอายุน้อยร้อยล้านนะฮะและ อี พี นี้อยากให้ทุกคนตั้งใจดูจริงๆฮะและผมอยู่กับมินิเมย์ฮะเจ้าหญิงแห่งวงการ healthcare skincare นะครับเป็นที่หลายคนฮะมีคำถามว่าธุรกิจนี้ยังสามารถไปได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าและสำคัญที่สุดณตอนนี้ฮะในยุคที่ทุกคนพูดถึงการเปลี่ยนแปลงและต้นทุนชีวิตในการสร้างธุรกิจฮะเธอผู้นี้ต้องขอบอกว่าเริ่มชีวิตจากการไม่มีต้นทุนใดๆทั้งสิ้นฮะแต่สามารถฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ฮะจุดที่
ค่ะ
REVOMED เป็นที่น่าจับตามองในวงการฮะอันนี้ผมพูดงี้ถูกต้องไหมฮะ
ได้
ฮะต้องขอเรียนถามฮะจุดเริ่มต้นที่บอกว่าชีวิตไม่มีต้นทุนมันเป็นยังไงชีวิตเริ่มที่ไหนเป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็เมย์เป็นคนร้อยเอ็ด
ครับ
เป็นลูกชาวนาพี่
อืม
คำว่าไม่มีต้นทุนหมายความว่าเราก็คือเรียนจบมสาม
ครับ
ชีวิตก็คือต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพถามว่าอยากอยู่ไหมมันคือถ้าอยู่ที่บ้านก็แม่ส่งได้เท่านี้แล้ว
ครับ
พ่อแม่เป็นอาอาชีพชาวนาโดยกำเนิด
ครับ
ลืมตามาหนูก็รู้จัก ทำนากับเลี้ยงควายค่ะสองอย่างเนี่ยที่หนูรู้จักทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วเพราะฉะนั้นพอเรียนจบสิ่งที่เราต้องเข้ามาคือเข้ามาทำงาน
ครับ ครับ อืม ครับ
เข้าทำมาทำงานเพื่อส่งเสียเงินให้แม่
ครับ
วันที่เรา นั่งรถทัวร์แปดชั่วโมงจากร้อยเอ็ดมากรุงเทพ เราก็จินตนาการว่าเราจะต้องอะไรยังไงชีวิตมันจะเป็นยังไงในกรุงเทพถ้าเรามาใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะรวยเราจะเป็นยังไงเราจะดีกว่าเดิมไหมคือตอนนั้นบอกตรงๆว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ที่ไม่ที่ไม่รู้สึกว่าอยากรอยตามพ่อแม่คือไม่เคยคิดว่าอยากเป็นชาวนาเพราะเราเห็นเขาลำบากค่ะหนูเข้ามาตอนนั้นคือมสามอายุสิบหกอยู่กรุงเทพเราต้องมีเงินสักสามสิบบาทเราถึงจะซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งได้อาหารประจำหลักนะตอนนั้นนะหนูจำได้คือไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารหลักของหนูมากๆที่เข้ามาในช่วงแรกๆค่ะก็คืออยู่กับพี่สาว
ครับ อืม
แล้วก็ทำงานทำทุกอย่างเลยค่ะพี่ก้อง ล้างจานเด็กเสิร์ฟ ขายของทำอะไรก็ได้ที่มันทำได้ทุกๆเดือนหนูจะส่งให้แม่ประมาณพันสองพันสามพันตามที่หนูจะมีแล้วหนูก็จะเก็บเงินไว้ค่าเทอม
ครับ
เพื่อที่หนึ่งปีเนี้ยหนูต้องเก็บเงินเรียนให้ได้
ครับ
แล้วหนูก็ไปเรียนปวชในปีถัดมา
หนึ่งปีที่ไม่ได้เรียนและจากบ้านมาอยู่กรุงเทพบทเรียนที่ได้กับชีวิตเราคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ หนูเชื่อว่าตอนนั้นหนูหนูว่าบทเรียนเนี้ยที่หนูได้คือหนูเชื่อว่าความขยันน่ะแม้มันจะไม่ทำให้เรารวยแต่มันไม่ทำให้หนูอดตาย
อืมเรียนจบแล้ว
ค่ะ
ตั้งใจทำงานอะไรแล้วได้ทำงานอะไรครับ
งานแรกที่เรียนจบก็คือขายประตูหน้าต่างอลูมิเนียม
ครับ
ตอนนั้นค่ะขายอยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ แล้วก็พอดีมีเซลล์คนหนึ่งที่เขามาจากบริษัทยา
ครับ
แล้วเขาก็ไปสมัครงานที่บริษัทยาอเมริกาแห่งหนึ่งเราก็เลยพ่วงกับเขาไปด้วยผ่านไปหนึ่งปีค่ะเขาถึงเรียกหนูสัมภาษณ์ก็จุดเปลี่ยนของมันก็คือเราได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในองค์กรใหญ่เลยค่ะเป็นบริษัทใหญ่ของอเมริกาเป็นขายยาเกี่ยวกับผิวหนังความงามอย่างเงี้ยค่ะสกินแคร์ด้วยตอนนั้นนะคะเปลี่ยนมากๆทำให้เรามีความรู้มีการอบรมมีการ train โอ้โหบอกเลยว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ดีพี่ก้องภาษาอังกฤษก็ไม่ดีความรู้วิทย์เคมีก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องมีนะคะในจุดนี้คือขยันที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
ตอนที่หนูเข้ามาหนูอยู่เขตอีสานตอนนั้นที่เขารับหนูเพราะว่าเพราะว่าหนูคงอยู่เป็นคนอีสานนะคะเขาอยากได้เซลล์เขตอีสานแล้วเขตนี้มันเป็นเขตที่แย่มาหลายปี ฉายานามนะตอนนั้นเขาบอกว่าอีสานแห้งแล้ง คืออีสานไม่เคยเกิดเลยหนูเข้ามา ปีเดียวค่ะหนูทำให้อีสานเนี่ยกลายเป็นอีสานเขียว <laughs> นี่นี่คือฉายานามที่เจ้านายให้มาคืออีสานเขียวแล้ว
เออ
และหนูกลายเป็น top sales ภายในสองเดือน
ขายได้เท่าไหร่ครับยอดขาย
ก็คือตอนนั้นก็คือถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณสิบล้าน
จากปกติ
หลักแสนค่ะ
หลักแสนขึ้นมาสิบล้านภายใน
ใช่ค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณเมย์ถึงเติมเต็มยอดขายในภาคอีสานได้
<laughs> คือสำหรับเมย์อะ เมย์มองว่า เราต้องขยันถ้าเราเจอลูกค้าเยอะเรามีโอกาสเยอะทำจนแบบได้ความเป็นดูจากลูกค้า แล้วเราก็เป็นคนที่ขณะที่เราขับรถนะคะ ฟังตลอดเลยค่ะฟังเทปที่เขาสอนหนูสามารถพูด clinical วิชาทางการแพทย์ได้ดีกว่าคนที่จบตรงด้วยซ้ำ
จุดอะไรที่ทำให้เราจากเซลล์ขายยากลายเป็นเจ้าของโรงงานที่มีคนพูดถึงมากขนาดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะจุดเปลี่ยนนะคะก็คือเจ้านายที่รับเราทำงานเนี่ยชวนเราไปทำงานบริษัทโบท็อกฟิลเลอร์ค่ะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยประมาณอายุยี่สิบเก้า
ครับ
เราก็ได้ไปทำงานซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้เราได้ รู้จักการบริหาร หนูได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ที่ที่หนูอยากจะเรียนมากที่แห่งนี้
ครับ
แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้รู้เรียนรู้เรื่องของการบริหารการจัดการ
ครับ
ดูแลเซลล์เซลล์ที่ผ่านมือหนูไปเนี่ยน่าจะมากกว่าสองร้อยคน ดูแลทีมดูแล manage ทั้งหมดเลยในองค์กรสิบเอ็ดเดือนแรกหนูขายได้เก้าสิบเจ็ดล้านบาท
โอ้โห
แล้วหนูคิดเสมอว่าบริษัทนี้คือบริษัทหนู
อ่า
หนูจะทำทุกอย่างคือหนูคิดว่าเนี่ยเขาดีเราก็ดี
ครับ
เราต้องทำทุกอย่างให้มันดีสอนน้องอย่างเต็มที่และสุดหัวใจ
อะไรคือจุดตัดสินใจว่าเราสามารถออกมาเปิดธุรกิจของเราเองได้แล้ว
ลูกค้าค่ะพี่
อ๋อ
ลูกค้าที่ให้การสนับสนุนและเชื่อใจเราเสมอมาเลยหนูก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้ฉันจะทำสักหนึ่งอย่างเขาเราน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ทำให้เปิดองค์กรหนึ่งองค์กรได้นะคะ
จริตของคุณเมย์คืออะไรฮะ mindset คืออะไรฮะสำหรับคนที่จะเดินมาด้วยกัน
ก็คืออย่างอ่าอย่างของเมย์เลยค่ะก็คือข้อแรกเลยค่ะคุณต้องมีหัวใจในการตั้งใจทำแบรนด์ที่แท้จริงก่อนนะคะคุณต้องมีถ้าจะทำสินค้าไม่ใช่แค่ใส่เพียงวิญญาณสารอะ ถ้าของที่จะให้หนูทำต้องกดราคาหนูมากๆพูดตรงหนูไม่ทำเพราะสุดท้ายหลังกล่องมันคือ
ครับ
real made อะ
อืม
สุดท้ายของออกไปจากตลาดเขาด่าใครเขาด่าแบรนด์อันดับแรกด่าที่สองคือด่าโรงงานถูกไหมคะพี่ป้อง
ถูกครับ
ดังนั้นถ้าเกิดจะให้ใส่แค่เครมใส่แค่วิญญาณหนูไม่ทำแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำสินค้าที่ให้คุณค่า
อ่า
value และส่งมอบกับผู้บริโภคจริงๆเราไปด้วยกันได้ละ
ครับ
บางซึ่งมันมันมันถามว่ามันมีไหมก็ยังมีอยู่เนาะแต่ถามว่าเนี่ยจริตมันตรงกันแล้วสิทธิ์เราเป็นสายวิชาการให้ความรู้ให้ความเข้าใจอย่างแท้จริงตั้งแต่ต้นทางเจ้าของแบรนด์ไปยันถึง user ค่ะ
ครับ
มันถึงลูกค้าเราคอยอบรมให้กับลูกค้า train ลูกค้าด้วยหมายถึงว่า train แบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ Zoom conference กันว่าสินค้าเรามันมีโดดเด่นยังไงมันทำยังไงยังไงทานแบบไหนวิธีการรับประทานเป็นยังไง side effect ผลข้างเคียงคืออะไรเราจะบอกก่อนเสมอค่ะ
ครับจากวันนี้ ห้า ปี REVOMED ขยายเติบโตขึ้นมากว่ากว่าจุดเริ่มต้นเยอะมากนะฮะอะไรคือจุดก้าวกระโดดอะไรคือจุดที่ทำให้
ค่ะ
REVOMED ฮะเติบโตเร็วขนาดนี้ครับ
การก้าวกระโดดอะเมย์ว่ามันมาระหว่างทางเรื่อยๆแต่หนูว่าช่วงที่หนู peak มากๆเลยคือช่วงโควิด
ครับ
จากยอดขายสามสิบล้านเราโตขึ้นเป็นหกสิบล้านนั่นเพราะเราปรับตัวได้ไวต่อสถานการณ์นั้นๆแล้วเรามองว่าเราเป็นตัวจริงในวงการ คำว่าตัวจริงในวงการคือเราเป็น one stop solution ให้ลูกค้าอย่างแท้จริง
ครับ
ทำให้เราปรับตัวหลายธุรกิจอาจจะแบบธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริมอาจจะมีทรงๆมีติดลบบ้างอาจจะมีบวกบ้างแต่เรากลับก้าวกระโดดในช่วงนั้นเพราะเราปรับตัวได้ไว
ครับมาถึงวันนี้แล้ว ห้าปีฮะจากจุดเริ่มต้นจากวันที่นั่งรถบัสนั่งรถทัวร์นะ
ค่ะ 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 นั่งรถทัวร์ค่ะ
จากร้อยเอ็ดมาที่กรุงเทพวันนี้ฮะพอใจกับธุรกิจของเราขนาดไหนครับ
ค่ะ ถามว่าพอใจดีใจไหมพอใจแล้วค่ะพี่แต่ว่าถามว่าฝันเรายังยังหยุดอยู่ตรงนี้ไหมไม่ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยหยุดฝันแล้วเราไม่เราฝันเราใหญ่เสมอคือเป็นคนฝันใหญ่ตั้งแต่เล็กอยากจะฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะว่า แม้ว่าเราจะมีจุดต้นทุนที่ต่ำกล้าฝันไปเถอะค่ะฝันใหญ่แต่เราเองก็ต้องเดินเดินไปเรื่อยๆอย่าหยุดเดินไม่ใช่ว่าฝันใหญ่แต่ไม่ทำอะไรคุณต้องลงมือทำอย่างแท้จริงคุณจะทำให้ฝันคุณเป็นจริงได้ค่ะ
ครับคุณเมย์ฮะถ้าต้องขอกำลังใจฮะให้นักต่อสู้ทุกคนฮะที่ไม่อยากจะยอมแพ้และสำเร็จแบบคุณเมย์บ้างเขาต้องให้กำลังใจเขาคุณเมย์จะบอกเขาว่าไงครับ
ค่ะ สำหรับคนที่มาจากบ้านมาจากอีสานหรือว่ามาจากทางใดก็ตามคือหนูเนาะคนต่างจังหวัดก็ตามเนาะ เฮามาจากบ้านมาจากครอบครัวมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนักสู้ชีวิตทั้งหลายค่ะ หนูเชื่อว่า บ่ว่าพวกอีพวกเอื้อยพวกอ้ายสิเฮ็ดงานหยังสิเฮ็ดอาชีพใดก็ตามหนูเชื่อเสมอค่ะว่าเงินเนี่ยมันลอยอยู่บนอากาศนี่ล่ะ แค่เฮาขยันอดทนตั้งใจซื่อสัตย์บ่หยุดเดินค่ะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะอย่าหยุดเดินจงมุ่งมั่นหนูเชื่อว่าทุกคนก็สิเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่ๆค่ะ
เพราะการเกิดมามีต้นทุนที่ต่ำ ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ แต่มันคือโอกาสให้เราได้พยายามเรียนรู้ เป็นแรงผลักดัน ให้เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จงเปลี่ยนประสบการณ์เป็นต้นทุน สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า แล้วหาโอกาสให้กับชีวิตตัวเอง เพราะการจะเป็นตัวจริงได้นั้น คุณต้องทุ่มเทและพยายามอย่างหนัก แล้วสักวันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน วาสนา อินทแสง